โอ้นอนไม่ได้เกาถ้าไม่ใส่ผ้าอนามัยคือต้องเกา เพราะมันคันอ่ะพี่
อืม
โอ้แล้วเราก็เกาเกาจนบวม บวมแบบบวมแล้วก็แบบเวลาเราเข้าห้องน้ำมันก็แสบมันก็ทรมานเนาะบางทีเกามากๆจนเลือดจนอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวหนูเป็นประจำเดือนเป็นแบบเป็นปีเลยนะไม่มีวันหยุดเลย ฉีดหนูฉีดยาคุมอ่ะ หนูฉีดไปเข็มแรกใช่ไหมก็เป็นเลยแล้วเป็นก็คือเป็นตลอดยาวเลยนะแล้วหนูก็ไปหาหมอหมอก็บอกว่าเดี๋ยวฉีดเข็มสองอ่ะมันจะหาย แล้วมันก็เป็นอีก จนเข้าถึงเข็มที่สามเข็มที่สามจนจะไปเข็มที่สี่ประจำเดือนหยุด คือตอนกลางวันเรานั่งทำงานเราต้องเข้าห้องน้ำบ่อยเพราะต้องเข้าไปไปชำระล้างอ่ะ มันคันมาก คือล้วงเข้าไปก็คือเต็มมือเราเลย
โอ้โห
แบบตกขาวติดมากับมือเราเต็มมือเราเลยไงแต่มันไม่ได้เป็นน้ำใสเนาะมันเป็นมันเป็นขุยขุยเป็นใช่พี่แล้วมันแบบติดมาเต็มมือเราเลยอย่างเงี้ย
อืม อืม ก้อนขุยๆใช่ไหมที่บอก อื
เออทีเนี้ยเราก็กังวล
ม
หมอให้ยามากินให้ยามาสอดตอนที่ตอนที่กินยา ไม่เป็นตกขาวแต่พอสอดเข้าไปตกขาวหนูมา กลับไปหาหมออีกหมอก็ให้ยามากินจนหนูไม่ไหวจนหมอมาบอกว่า ลองดูไหมตัวเนี้ยหมอทาน หมอหยิบกล่องเลยนะขึ้นมาให้ดูบอกหมอทานหมอทานอยู่เนี่ยดูชื่อไว้เลยเขาก็บอกงี้เนาะเนี่ยลองลองไปสั่งแล้วหมอเขาก็ให้ให้ให้แบบก็เพจเดียวกันนี่แหละหมอคงคงเบื่อหน้าละมั้งถึงแนะนำมาเออแบบแนะนำมาลองลองดูไหมอะไรเงี้ยแบบกลัวมันเป็นเรื้อรังหมอบอกว่าทานยาบ่อยอ่ะมันไม่ดี
อืม
อืมเขาก็เลยแนะนำให้เป็นอาหารเสริมหมอบอกว่าอาหารเสริมเนี่ยคือทานได้ตลอดนะ เราเราลองดูไหมขนาดหมอยังแนะนำเรามาลองดูไหม
อืม อืม
อืมหนูก็เลยตัดสินใจดี
เอาง่ายๆว่าตอนนั้นก็ยังแบบ
กัก
ห้าสิบห้าสิบอยู่
กักกากลัวกลัว
กล้าๆกลัวๆอยู่ห้าสิบห้าสิบเออว่าจะสั่งดีไหมหรือไม่สั่งดีไหมใช่ไหม
ใช่ ใช่เพราะหนูกินมาหลายตัวแล้วมันไม่หาย
อืม
เออก็เลยเป็นแบบกล้ากล้ากลัวกลัว เนาะ แล้วแล้วพอหมอเขาแนะนำเรามา เออว่ะ มันต้องดีนะ <laughs> เพราะว่าหมอเขาถึงแนะนำเราเพราะหมอบอกว่าเขาทานไปเขาก็บอกว่าเป็นตั้งแต่เม็ดแรกเลยนะเออแล้วพอหนูทานไปมันก็เป็นจริงนะ เม็ดแรกอะ ตกขาวไม่มีเลยแล้วก็ไม่คันเนี่ยหนูหยุดหยุดทานมาหลายวันแล้วนะเพราะหนูเป็นประจำเดือนก็ก็ไม่มีอาการคันนะไม่คันแล้วก็ไม่มีตกขาวด้วย
อืม
ใช่
อืมก็คือเห็นความแตกต่างที่ชัดเจนเลย
ใช่ค่ะพี่
อืม
แบบมันมันแตกต่างแตกต่างขึ้นเยอะเลยกับยาตัวที่เราเคยทานมามามาเจอตัวนี้อยู่ อยู่จริงตัวเนี้ยอันเนี้ยคือหนูหนูรับประกันเลยใครที่เป็นอ่ะลองลองเปิดใจหนูคุยกับเพื่อนนะเพื่อนที่เนี้ยหนูอ่ะแบ่งให้เขาไปทานด้วยนะเพราะว่าอยากให้เขาหายแต่
โอ้โห น่ารักมากเลยนะเราอ่ะ
แต่เราก็ยังไม่ได้ถามเขาโอ้โหแกยังถามหนูเลยว่าคิดเงินกับพี่ไหม <laughs> โอ๊ยไม่คิดเนาะเพราะว่าเราก็อยากให้เพื่อนหาย
อื ม
แต่ทานตัวเนี้ยบอกเลยตอนเนี้ยถ้าใครจะบอกแพงไม่แพงแล้วแหละไม่แพงพี่
อืม วันนี้นะมีคนมาฟังแบบเราแบบเยอะมากเลยนะตอนเนี้ยอยากจะฝากถึงคนที่รับชมยังไงบ้างที่เขามีปัญหาอาการแบบนี้แล้วเขาก็ยังรู้สึกลังเลใจอยู่
โอ้ยหนูอยากให้ให้ลองเปิดใจทานนะดีตั้งแต่เม็ดแรกเออ ถ้าถ้าเกิดว่ามันจะไม่ถูกกับคนหรือยังไงก็มันก็แล้วแต่คนเนาะแต่หนูคิดว่ามันน่าจะถูกทุกคน